พวกแกอยู่เดี๋ยวนี้นะแต่คุณผู้หญิงบอกว่า พวกแกฟังที่ฉันพูดไม่รู้เรื่องหรือไง เฮ้ยฟังฉันให้ดีนะฮะ ฝากพี่เกียรติหญิงด้วยถ้านายทำอะไรเธอล่ะก็ฉันจะถล่มนายแน่ อืมอายี่มานี่เร็ว ที่นี่ ฉันขอคนสนิทเช่ามานะเราจะอยู่ที่นี่กัน ไม่ต้องกังวลแม่เธอหาไม่เจอหรอก นี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่ฉันเกิดมาที่ฉันปฏิเสธแม่ นึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ฉันยังใจเต้นไม่หยุดเลย แล้ว นายคิดยังไงถึงมาเช่าที่นี่ เมื่อคืนฉันกังวลเลยปรึกษานานกงเสี่ยวหวีเขาบอกว่าถ้าไม่กล้าแม้แต่จะพลิกโต๊ะก็จะไม่เหลือโอกาสในการต่อรองถ้าไม่กล้าต่อสู้ก็คงไม่มีอนาคตที่มีความสุข ส่วนหัวเล่าเรื่องแม่ของเธอให้ฉันฟังในเมื่อเธอต่อรองกับแม่ของเธอไม่ได้ก็เหลืออยู่ทางเดียวคือพาเธอหนีฉันแค่พลิกโต๊ะน่ะเท่าที่ฉันทำได้ มันหมายความว่าเราจะยึดติดกับแผนหลังจากการหลบหนี ตูดตูดคณะโทรมาบอกว่าบัญชีถูกอายัดน่ะอืม ไม่ต้องการบังคับให้ฉันกลับบ้าน <laughs> ไม่ต้องกังวลนะฉันคิดไว้อยู่แล้วเชียว เราโตกันแล้วนะเขาไม่มีทางบังคับเราได้ต่อให้เขาต้องการจะตัดเธอออกเขาคิดว่าถ้าเธอไม่มีเงินไม่นานก็ต้องกลับไปแต่เขาต้องเสียใจที่ดูถูกฉัน ฉันได้เงินมาจากการเล่นหุ้นและแบ่งครึ่งนึงให้กับครอบครัวฉันยังเหลืออีกห้าพันเหรียญเงินก้อนนี้พอใช้จนกว่าเราจะเรียนจบม.ปลายแน่ พอเข้ามหาวิทยาลัยฉันอยากหาทางอีกแล้วเราก็จะใช้ชีวิตอย่างอิสระที่แท้นายก็เตรียมทุกอย่างไว้แล้วฉันมองผู้ชายอย่างนายไม่ผิดจริงๆ ลืมตา เรื่องก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> ผู้ชายคนนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่าง น่าเสียดายตอนนี้แม่ของเยียหญิงเป็นผู้อาวุโสที่สุดของตระกูลเยียเธอไม่ถูกกับแม่ซุนหัวถ้าอยากแต่งงานกับเซเซียต้องหาวิธีรอดจากเขาให้ได้ ภายในปีหน้านายต้องเตรียมตัวให้ดี มห้าทับสามแกรก เสือยิงกำลังพยายามเข้าหาทุกคนบางทีอาจจะแปลกๆไปบ้างแต่พวกเจ้ามอย่ากับเพื่อนๆกำลังช่วยเธออยู่เหมือนกันทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น สมกับเป็นสี่สาวมหัศจรรย์ไม่ต้องทำอะไรมากก็ยงใจให้เสี่ยวหญิงได้ อืม ด้านเนี้ยเราเพิ่งเจ้าหมอย่าได้เยอะเลย ฉันก็ต้องขอบคุณนายเหมือนกันขอบคุณที่ขอบคุณที่ดูแลยั่วหญิงเหมือนน้องสาวแท้ๆนะ ฉันกลัวว่าเรื่องของพี่ยั่วหญิงจะทำให้เสี่ยวหญิงอ่ะโดนจับตามอง ขอบคุณที่นายให้กำลังใจลั่วหญิงนะ อยากให้พี่เยียดได้เห็นจังเลยเอาล่ะผมไปธุระที่ห้องพักก่อนนะอืมชงหลินย่าอย่าคุยด้วยเขาเรียกผมไปพบที่ห้องพักถ้างั้นเจอกันหลังเลิกเรียนนะ โอ้โหเจ๋งสุดๆ แบบนี้ลูกค้าฉันน่ะคงเยอะขึ้นเรื่อยๆแน่ ดีกว่านี้ไม่ได้ละล่ะว่าไงนะเสี่ยวหวีว่าเจ้าหญิงหิมะ มอย่าไม่เห็นว่าเลย ทำไมต้องเอาแต่รบกวนติ่งหานหวีด้วยไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้มอย่ากับเสี่ยวหวีคุยกับฉันน่ะฉันดีใจมากเลย เมื่อก่อนฉันไม่ทันรู้ว่าเธอโดนแกล้งตอนนี้ฉันเป็นหัวหน้าห้องฉันจะจัดการให้ ต่อจากนี้ถ้าต้องการอะไรบอกเราได้พวกเราจะช่วยเธอเองอืม เยี่ยมไปเลยย่าจากนี้หวีหวีจะเป็นหนึ่งในแก๊งของเราแล้ว ช่วงนี้เฟยเฟยอ่ะกับติ่งหนานหวีก็ดีกันอยู่นะ ภาพเขาสี่คนอยู่ด้วยกันเป็นอะไรที่คุ้นเคยมากเลยล่ะเขาเลยเป็นสี่สามมหัศจรรย์ไงพูดถึงสี่คนนั้นถกเว่ยเว่ยอ่ะไปไหนแล้วล่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ทำไมคุณเย่เซ็นเองล่ะจำได้หรือเปล่าเหมือนตัวหนังสือฉันเลยแต่แต่ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ถ้างั้นกระตุ้นความทรงจำหน่อยดีไหม คราวที่แล้วที่เราเล่นฟันดาบฉันเสนอให้เธอเอาหุ้นคืนมาตอนแรกเธอไม่ยอมแต่ฉันคุยจนเธอยอม ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันเป็นลม ไม่น่าใช่นะหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาเจ๊เจ๊ก็แต่บอกว่าฉันโดนวางยา ฉันโดนวางยาจริงเหรอท่าทางอาจจะนึกออกแล้วสินะ <laughs> แต่ในตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงถือหุ้นใหญ่แล้วนี่งั้นสั่งผู้อำนวยการใหม่ละกันฝากด้วยนะอาจารย์หวัง อืมฉันจะรับผิดชอบเอง อาจารย์หวังตกลงกับหลินน่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรมาก ถึงเวลาที่ต้องแก้ไขและพัฒนาโรงเรียนแล้วฉันไม่มีทางปล่อยโอกาสนี้ไปหรอก <laughs> แล้วเธอล่ะ ทำไมยืนอยู่ตรงนั้นล่ะถูกไปเว้ย ก่อนหน้านี้ไม่นานพวกเธอใช้วิธีนี้ในการเชิญคนงั้นหรอ ทำไม มีปัญหาอะไรงั้นหรอ ถ้าฉันให้คะแนนได้ ฉันคงให้แค่หนึ่งดาว <laughs> งั้นหรอ น่าอายชะมัด แต่ที่ผ่านมามีแค่ฉันที่ต้องให้เกียรติคนอื่นทั้งนั้นราคาร่าที่แบ่งคะแนนให้ฉัน บอกมาว่าคิดอะไรอยู่ ถึงได้ใช้วิธีนี้จับฉันมาที่นี่ เธอต้องการอะไรกันแน่ หลิงหน้า ในเมื่อจำฉันได้ ฉันก็จะบอกตามตรง ตกเว้ยมาเป็นคนของฉันเถอะ ฉันไม่ได้ดูถูกคนที่ชอบเพศเดียวกันนะ แต่ฉันไม่ข้ามเพศนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ ฉันหมายความว่า มาทำงานให้ฉันดีกว่า ฉันไม่สน เธอไม่รู้สึกน้อยใจบ้างหรอ เธอทำงานให้ผู้หญิงที่เป็นแฟนกับคนที่ชอบ ขนาดผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดยังทนไม่ได้เลย อิซูเชียก็รู้ว่าเธอชอบแฟนเขา แต่เขาก็ให้เธออยู่ข้างๆเขาตลอด เธออาจจะคิดว่าเขามั่นใจ ฝ่ายแรง แต่ถ้าจะบอกว่าเขาทำเพื่อถูกๆเธอ เพราะเธอไม่กล้าทำอะไรไงล่ะ ซูเชียเอาแต่ใช้สติปัญญาของเธอ โดยไม่ห่วงว่าเธอจะต้องแย่งแฟนเขา <laughs> ฝีปากดีนี่ แต่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ก็นะ เธอยอมรับสถานการณ์ตอนนี้ได้ นั่นหมายความว่าเธอรู้ดีและยอมรับเอง ดูเหมือนว่าเฉินเฟินน่ะก็คงคิดถึงเธอ ก็ต่อเมื่อเขาใช้สมองเธอมาช่วยทำงานเขาน่ะสิ มันแปลกนะที่เรารักใครบางคน แต่ไม่เคยได้อะไรกลับมา แต่จะมาเพื่อเหยียดหยามฉันล่ะก็ไม่ต้องเสียเวลาหรอกนะ จะเป็นไปได้ยังไง ฉันไม่ช่วยเธอนะ ฉันจะบอกโอกาสความเป็นไปได้ให้ เรื่องนี้ฉันไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดกับเธอ ถ้าทางฉันน่ะเริ่มจะเป็นบ้าแล้วสิ ก็ได้ ฉันจะอยู่เป็นบ้ากับเธอไปสักพักละกัน แต่ถ้าไม่สำเร็จอย่าหวังว่าฉันจะตายไปพร้อมกับเธอล่ะ เกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้น่ะสิ เราจะลงเรือลำเดียวกันแล้ว ก็ต้องขึ้นไปถึงฝั่งด้วยกัน หรือไม่ก็ตกน้ำไปด้วยกัน ทำอะไรของเธอ ปล่อยฉันนะ ไม่ต้องตกใจไป เบิกประกันนิดหน่อย ตอนนี้ ฉันไม่เคยคิดว่าเธอเป็นเครื่องมือเลยนะเฟิงเฉินก็เหมือนกัน หรือเธอคิดอย่างนั้น ฉันไม่ได้ตัดสินใจเพราะคำพูดนั้นหรอก แต่ฉันไม่ค่อยพอใจกับสถานการณ์ช่วงนี้เท่าไหร่ ช่วงนี้ฉันบอกกับตัวเองตลอดว่าฉันแพ้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ในใจลึกๆก็บอกว่า ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลายอมรับความพ่ายแพ้ ฉันไม่ขอให้เธอให้อภัย แต่ฉันก็อยากจะลองดูอีกสักครั้ง เธอไม่เหมือนกับตอนที่ฉันเชิญเธอไปตอนแรกเลย เธอมีบางอย่างที่เปลี่ยนไป แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเติบโตของเธอละกัน ฉันจะทำอะไรทำไมต้องมาคอยจับผิดกันด้วย ตายแล้ว ฉันไม่ได้จับผิดสักน้อย เธอกับเฉินเฟินจะต้องกลายเป็นคนของฉันทั้งคู่ ฮะ